สวัสดีครับ วันนี้มาพอนันเซตหนุ่มศูนย์ครับ
มาอีกแล้ว
พร้อมเอาดอกเปล่าครับ
ฮะมาอีกแล้วยูทูบวันนี้
ฮะ เออ
ฮะยูทูบวันนี้มาอีกแล้วบ่
มาแล้วครับมาแล้วครับมาอีกครับ เออครับ
เข้าจัง
มาแล้วครับมาแล้วครับหอยดำมาแล้วครับ <laughs> นี่ครับ
ยูทูบเบอร์มาแล้วครับ
เออ
ตามทุกช่องครับยูทูบเบอร์ตัวนี้
เออดูได้ทุกช่องครับ
ตามแต่เมื่อเช้าแล้วครับ
<laughs> นี่เขาเขาห้องอย่างไรป้อมอดแป๊วอ่ะ เขากินตั้งไหนมากินตั้งนี้วะ ฮะ กินตั้ง
หมดห้าเลยก้า
บ่หมดห้าเลยป่ะป๋า เดี๋ยวครับครูโก้ครับเสียการเจ้าของฟาร์มไก่ครับ เออ เดี๋ยวก็
มีดนั้น อ่อนเท่าเลย
อันนี้เขากินตั้งไหนกินในออดมันป่ะครับ บ้านผมผมมีนะบ้านผมกินแต่จิ้นผักผมจะเอาสักเตี้ย
นั่นที่มากินตรงนี้ครับเนี่ย
เออกินตรงนั้นครับเนี่ยครูโก้บอกครับ นั่นเสร็จมันบอกค่อยเอาครับแล้วผมมีเลือดอะ นั่นแล้วโทรหาแล้วอะ เออ
กำลังมาครับคุยเมื่อกี้นะครับ
ครับผวยดำครับกระจายครับ อดีตผวยดำครับไม่ใช่ว่าผวยดำอดีตครับ เออเลยครับ เออเอาดีแกหัดปอกปอกนี่นะโอ้ทีมงานข้าวดีทุกคนนะ เออ อดีตผวยดำครับ เป็นเต้าเอ้ยนะข้าไปนอกนะข้าผมไปนอกนี่ข้าไม่ใช่ไล่ล่ากันนะ เออ นี่เขาโบกินจิ้นหน่อยมันนะครับในประเด็นนี้ ฆ่าช้างเอางาครับในโบราณเขาบอกอะครับ ครูโก้ครับแล้วครูโต้เฮ้ยกี่ต้นครับเนี่ย
อ่าวันนี้ว่าจะให้บวชหลานอีกรอบหนึ่งต้นเนี้ย
เขาบวชใครมั้งครับ
บวชนันเทิด
ฮะ
บวชเทิด
เจ้าไหน
เทิดเนี่ยลูกหลานจันทร์เทิดเทิดเราเนี่ย
จะบวชไม่ได้บอกหัว บอกแป้วผมเป็นหน่วยอีกก่อนไหม เออถ้าบวชนี่เดี๋ยวแค่เอาหมูมาเลยสองตัว เออหรือว่าหรือว่าจะเป็นดนตรีดี ฮะหรือว่าจะเป็นดนตรีดีป่ะ เอาอย่างดี
ป๋าจัดเลย
เอาเลยบอ เป็นกันอันนี้แหละเตี้ย นั่นเสร็จที่เปิ้ลบอกจะค่อยเอาครับออดแป้วเนี่ยเปิ้ลบอกจะค่อยกินผักครับ เปิ้ลบอกว่าแต่จะเหลือง
ลากก่อนปออะไรนี่ปอ
เดี๋ยวเข้าไปส่วนยยังยับมันก็เลิกใครอ่ะ
ครับผมครับ
เออ
มาก็มานี่นะครับเอาเออนั่นสิเอามานี่ครับ
ครับ อ้าวแล้วตอนนี้ไปทำลายของเขาอย่างนี้แต่ต้นนะ ใครรับผิดชอบนะเปิ้ลใหม่มันมีออดอยู่อ่ะ
มีครับมีอยู่มีอยู่
อืม
เอาเอาไปเสริมกันหมดแล้ว
ดอกปานิวลงทุนเอ้ยเฮ้ยไอ้นี่ ยกไอ้ค่าจ้างเอางานสองต้นนะครับเนี่ย
นั่นไง นู่น
แล้วครับผมอีโมง
เฮงกันซิ่ง
ผมผมอีโมงครับวันนั้นผมอีโมงครับอยู่แจงหัวครับ
เฮงกันซิ่ง
อืม เออ
นั่นเลย
เอาละครับพอพอหนันจันนะครับ เนาะมันเกวนนะหนันจันไอ้อี้นะมันคล่องไงผมถึงบอกให้รักค่อยกว้างมันกับอี้ละ มาครับลงสุนมาแล้วครับ นี่ครับเจ้าของตี้สองร้อยกว่าไร่ครับอยู่ในตลาดประมาณสี่ไร่ครับ
ตอนนี้อยู่ธนาคารเรา
เออตอนนี้ธนาคารยึดไปแล้วครับอู้ประสิทธิ์ <laughs> เนี่ยครับเป็นปลาแห้งนะครับเนี่ย ปลาแห้งนมครับ นี่เคี้ยวน้ำนมกำลังร่อนครับเคี้ยวแต้กำลังจะขึ้นครับเลยมาเที่ยวเราพอลุงผมนะครับ <laughs> เออ ไม่แม่แห้งแม่แม่ไหนสนใจเจ้าของที่ดินอาหารริมทรัพย์กับแม่ได้นะครับ
สองร้อยไร่นั่นนะ
สองร้อยไร่ครับ เนี้ยอ้อยเนี้ยอ้อยประมาณเท่าไหร่ร้อยไร่ป่ะครับตา แล้วยาแหนประมาณกี่งานก่อเออกี่ไร่ก่อ
สองร้อยไร่
แต่ในตลาดสี่ไร่นี่เข้าธนาคารมาแล้วครับป่ะ ที่ว่าจะไปขอเมียได้แล้วนะ หาว่าเดี๋ยวลุงใส่ฟันทองเลยถ้าได้เมียเอ็มล่ะ
แต่เต้นได้ยินแต่ว่านั่นสิไปเอาอย่างเงี้ยนะ
เออ
นั่นสิไปเอาอย่างเงี้ยเต้นได้ยิน
ไอ้อย่างไปยิบกันยีนะ ฮะเอายามันออกก่อนมาครับ แต่เดี๋ยวอย่าให้เหลือยายมาครับ นี่ครับการจ้างเอางาครับ เอาครับนี่ป่าไม้เด้อมันยับหลังเศษเด้อหลังเศษตัดไม้
พอตรงนี้ต้นเลยนะ
โอ้บ่พอรอพอเสร็จแล้วก้าเอฟซีเอ้ยไม่ได้จะได้กลิ่นแน่ไปบุบหมูลาบยิ่งได้กลิ่นเร็วกว่านะ
ย่ำย่ำ
โอ้ เอาครับ อ๋อเดี๋ยวจะนี้ได้จะได้กลิ่นว่ามาเนี่ย นี่ครับสู้บาทศูนย์ไหมลุ้นบาทศูนย์ดีกว่าได้กลิ่นแน่ เลย นี่ครับตอนนี้ครับเอานะครับเอานะ นี่ครับนี่ครับ โอ้ซูมิโต้นะมาได้นะ ตรงนี้นะ ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ก็เรียกเคียงนั่น ทีมกิโลครับหลุละซูมิโต้มาได้ เนี่ยครับซื้อของก๊อปของเอจะไปซื้อมาเด้อพี่น้องพอเด้อเนี่ยชอบของถูกกับเป็นเอี้ยเมียถูกกันหนี เมียแป้งกับอยู่เมืองน้อยคนนี้เท่าไหร่ก่อคนนี้หกหมื่นว่ะ เออหกหมื่นเนี่ยอยู่กุ้มเท่าอีดำเท่าไหร่ก่อหมื่นห้า <laughs> ไปอย่าละหมื่นห้า <laughs> ผมมีโปรโมชั่นหมื่นห้า อ๋อแล้วพี่น้องเออจะเรียกอะไรก็เรียกของแท้นะ แปลงน้อยแต่อยู่เมืองครับ อืม
เป็นต้นเลยวะ
เออแสนดีจำไว้นะแสนดีย่านี่นะซื้ออย่างซื้อของแปลงๆจะไปซื้อของถูกพอลุงหนันทีมเป็นตัวอย่างนี่ <laughs>
อืมแต่ดี
เออ ฮ้อนขนาดเลย โอ้มึงเอียครับพี่น้องการจ้างเอางาเหรียญน้อยลงน้อยลงครับ ดู แต่อยากกินเนี่ยย่างในลุงสุนเนี่ยโบะเหรียญมึงเอีย
ขาดไม่หวังนะเช่น
ขนาดทีมยืมพอคนเท่าโบะเนี่ย บ้าก็พอได้เป็นการโคโก้มือกระลัดเอลไอ้อะ <laughs> คนเท่าฝันเนี่ย
เราทำนานเนาะ
ว่าเอามาเจ้าคนเท่าอันนี้อันนี้บ่าวบ่าวรุ่นสุดท้าย มานะครับบ่าวรุ่นสุดท้าย
ปัดเอาบอกปัดเอาบอก ปัดในฝั่งบอก แฟนเนี้ยแฟน
โอเคครับเมื่อกี้ปอแล้วครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ